ไว้ โอ้มีปัญหา ใส่ยังไงอะคล้องคอเป็นอย่างเงี้ยแล้วบลายธ์หัวโตขนาดเนี้ย ใส่ไม่ได้ติดไหล่เสร็จแล้วนะคะ กระโปรงยาว ยาวกว่าขาเมโลดี้มาอีกเท่าหนึ่งได้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ก็มากับสี่สาวบลายธ์เลยนะ ก็คือเมโลดี้มัชเมโล่บับเบิ้ลกัมฮาร์โมนีนะคะ คือมีน้องๆนะชอบบอกว่าคิดถึงเมโลดี้คิดถึงฮาร์โมนีคิดถึงสาวๆพวกนี้นะ เพราะว่าสาวๆพวกนี้ไม่ค่อยได้ออกมาเจอกับน้องๆนะคะ เพราะว่าคนที่จะเจอกันบ่อยๆก็คือเปปเปอร์มินต์กับชูการ์บราวน์ใช่ไหมสองสาวบลายธ์ที่อยู่บ้านเป็นประจำนะคะ ทีนี้วันนี้ค่ะ แม่จะจับสาวพวกนี้แต่งชุดเจ้าหญิงนะ เพราะว่าเปิดกล่องแฟนคลับล่าสุดนะคะ มีน้องแฟนคลับนะคะ ส่งชุดเจ้าหญิงมาให้ สองชุดนี้นะ ที่แม่บอกว่าแม่มีชุดคล้ายๆ อันนี้อยู่ชุดหนึ่งใช่ไหมคะ นั่นก็คือชุดนี้นั่นเอง คล้ายกันเนาะ แม่ก็เลยอยากจับสาวๆมาแต่งตัวให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องส่งมาให้สองชุดใช่ไหมมีสองชุด ทีนี้แม่ก็ไม่อยากให้แบบใส่สีชมพูกันสองคน เดี๋ยวสีเหลืองไม่มีเพื่อนใช่ไหม แม่ก็เลยเอาชุดที่แม่มีอยู่แล้วคล้ายๆกันมาอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือ แต่เป็นสีดำคล้ายไหมแม่ว่าคล้ายอยู่นะ ก็เลยเป็นสี่สาวเลย เดี๋ยวเรามาเลือกชุดดีกว่าว่าใครใส่สีอะไรดีสองคนนี้นะคะ ดูเหมาะกับสีชมพูเสมอเลยล่ะนั้นก็มีชุดที่แบบว่าชุดชุดสั้นกว่าชุดยาวกว่านะ ชุดยาวแม่ก็จะให้ฮาร์โมนีนะคะ เพราะเขาดูหน้าตาจะเป็นสาวกว่า คนนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นน้องอะดูแบบว่าดูน่าจะเด็กกว่านะ ทีนี้สีเหลืองกับสีดำ แหมถ้า สาวผมแดงใส่ชุดเหลืองนี่นะ ก็จะแจ่มมากเลยอะแล้วสาวผมขาวใส่ชุดดำก็จะดูโหดไหม ให้สาวผมขาวใส่ชุดเหลืองดีกว่าเนอะลดความโหดมานิดนึง สาวผมแดงใส่ชุดดำได้นะคะ เพราะผมก็สดใสอยู่นะ มาเริ่มเปลี่ยนกันเลย แล้วน้องนะคะก็ให้กิฟต์มาด้วยพอดีเลย กิฟต์อันนี้จริงๆน่าจะให้เฌอแตมแหละ แต่แม่ว่าขอยืมมาให้สาวบลายธ์ติดก่อน เพราะว่าเข้ากับชุดสีชมพูนะคะ นี่นะคะเป็นชุดคล้องคอนะ เป็นชุดราตรีคล้องคอนะคะ ไว้ โอ้มีปัญหา ใส่ยังไงอะคล้องคอเป็นอย่างเงี้ยแล้วบลายธ์หัวโตขนาดเนี้ย ตัวลองตัวเอาตัวเอาตัว เอาตัวใส่ทางคอได้ไหมอะ ไว้ใส่ได้ พอจะมีความหวังนะคะ เดี๋ยวแม่ดัดไปดัดมาบลายธ์แขนหักนะ ใส่ไม่ได้ติดไหล่แม่ต้องขออนุญาตตัดด้านหลังละแล้วเดี๋ยวแม่ใช้สกอตเทปติดนะคะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้จริงๆล่ะ โอ๊ยเสียดายอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแก้ได้ คือถ้าบลายสามารถถอดหัวได้นะคะ ก็จะสามารถใส่ได้ แต่น้องบลายแม่ถอดหัวไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ตอนนี้แม่ติดสกอตเทปไปก่อนนะคะ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวแม่จะติดแป๊ก จะได้ใส่ใส่ง่ายๆนะ ดีๆด้วยติดแป๊กไว้ให้เรียบร้อย วันนี้นะแม่ไม่ต้องให้สาวบลายใส่รองเท้าเลย เพราะว่ากระโปรงยาวปิดเท้า ปกติแม่ก็ไม่ค่อยใส่รองแม่ไม่ใส่รองเท้าให้เด็กๆเนาะให้ตุ๊กตาบลาย สวยมากเลยดูสิ สดใสแจ่มมากเดี๋ยวแม่ติดกิฟซะหน่อยนะคะ เพราะว่าผมเขาปิดหน้า เดี๋ยวแม่จะติดกิฟสีครีมนะคะ พอดีแม่ไม่มีสีเหลืองอะ่ะ คือถ้ามีสีเหลืองก็อยากติดสีเหลืองนะ รู้สึก สดใสมากเลยอะ่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลย สวยสดใสนะ โห ถ้าใส่สีดำนี่จะโหดไปเนาะ จริงๆใส่สีเหลืองเข้ามากอะ ต่อไปค่ะ มาเลยเมโลดี้ เมโลดี้ก็ใส่ดำอยู่แล้วนะ ครั้งนี้จะให้ดำอู้ฟู่หน่อย เสร็จแล้วนะคะเมโลดี้ กระโปรงอู้ฟู่มากเลย กระโปรงยาว ยาวกว่าขาเมโลดี้มาอีกเท่าหนึ่งได้นะ กระโปรงยาวมาก นี่ติดดอกไม้นะคะ เป็นดอกกุหลาบสีขาวดำนะ ต่อไปเด็กน้อยนะคะบับเบิ้ลกัมนะ บับเบิ้ลกัมนี่ดูหน้าตามีความเป็นเด็กมากเลยอะผมมาก็ดูเด๋อๆอะดูไม่เป็นสาวๆเหมือนคนอื่นนะคะ ดูเป็นเด็กน้อยที่จะคอยทะเลาะเบาะแว้งกับเปปเปอร์มินต์เนาะ ชอบแบบรักกันรักกันแล้วก็งอนกันสองคน เสร็จแล้วนะคะ สาวผมแจ่มชมพูแจ่มของเรานะ เป็นชุดชมพูน่ารักมาก สาวๆเสร็จแล้วก็ยืนรอนะคะ เดี๋ยวฮาร์โมนี่คนสวยจะตามมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่สาวนะก็มาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันนะคะ ก็มาให้น้องๆดูให้หายคิดถึงกันแล้ว น้องๆดูแล้วชอบคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่ข้างล่างนะคะว่าชอบคนไหนที่สุดนะในสี่สาวนี้หรือว่าชอบเท่ากันทุกคนก็ได้นะ แล้วก็ถ้าน้องๆนะคะ อยากจะให้แม่แต่งตัวสาวบลายเป็นยังไง หรือว่าทำผมยังไง หรือว่าแต่งคนไหนเป็นยังไงอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะ วันนี้แม่กับสาวๆบลายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ